นี่เป็นภาพนาเตยพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่ ซึ่งเป็นของคุณแม่ต่วนชนิดนวลชาวบ้านท่างามตำบลลาดพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ภายหลังจากที่ได้ปรับเปลี่ยนจากทำนาปลูกข้าวมาปลูกเตยพันธุ์หอมแทน ผ่านมากว่า สี่ ปีแล้ว นาเตยผืนนี้สามารถสร้างรายได้ที่งดงามทำให้เกษตรกรนั้นมีแหล่งผลิตเตยที่สำคัญ ส่งขายให้กับแม่ค้าภายในจังหวัดมหาสารคามและจังหวัดกาฬสินธุ์โดยคุณแม่ต่วนชนิดนวลชาวบ้านท่างามตำบลลาดพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามบอกว่า เตยที่ตนเองนำมาปลูกเป็นเตยพันธุ์หอม สามารถนำไปทำของหวานจัดทำเป็นดอกไม้ไหว้พระ และก็มีสรรพคุณทางยา จากเดิมปลูกไว้ที่บ้านจำนวนไม่มากนักทำให้ไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า จึงได้มีแนวความคิดในการปรับเปลี่ยนพื้นที่นาข้าวมาทำเป็นนาเตยแทน ซึ่งการปลูกเตยก็ไม่ยาก เริ่มแรกทำการไถแปลง หรือว่าตีดินให้ละเอียด จากนั้นก็นำต้นกล้าเตยที่ตนเองปลูกไว้สำหรับเป็นต้นพันธุ์มาปักดำลงไปทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องซื้อหาต้นพันธุ์ใหม่ ซึ่งในการปลูกต้องมีระยะห่างประมาณหนึ่งศอก เพื่อให้เตยได้แตกก่อแพร่ขยาย และพื้นที่ที่ใช้ในการปลูกต้องมีน้ำขังตลอด จะส่งผลให้เตยเจริญงอกงามได้ดี ส่วนการบำรุงก็จะใช้ปุ๋ยและก็ฉีดฮอร์โมน โดยไม่จำเป็นต้องบำรุงอะไรมากมาย และควรมีการกางมุ้งผ้าสแลนป้องกันใบเหลืองใบไหม้จะทำให้เตยนั้นใบสดเขียว ยาวสวย และก็เป็นที่ต้องการของตลาด ใช้ระยะเวลาปลูกประมาณ หกถึงเจ็ด เดือน ก็สามารถเก็บใบไปจำหน่ายได้แล้ว พร้อมกับตัดแต่งใบที่ไม่สวยงามออก จากนั้นเตยก็จะแตกใบขึ้นมาใหม่ เรียกได้ว่าปลูกครั้งเดียว สามารถเก็บเกี่ยวได้อย่างต่อเนื่อง และก็ยาวนานหลายปีคุณแม่ต่วนชนิดนวลบอกอีกว่า ตนเองทำนาเตยมานานกว่า สี่ถึงห้า ปีแล้ว โดยพื้นที่ทำนาเตยได้แบ่งปลูกเป็นสองแปลง เพื่อให้มีผลผลิตส่งออกได้อย่างต่อเนื่องสลับหมุนเวียนกันไป ซึ่งการจำหน่ายเตยหลักๆ ก็จะขายใบและก็ต้นเล็กๆ ในราคากิโลกรัมละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท ซึ่งใบสามารถนำไปทำเป็นขนมหวาน ใช้สำหรับจัดเป็นดอกไม้ไหว้พระ และทำเป็นยาสมุนไพร ส่วนต้นเล็กก็ใช้สำหรับนำไปมัดทำเป็นดอกไม้ไหว้พระด้วย และจำหน่ายต้นพันธุ์เตยหอม โดยขายให้กับแม่ค้าเจ้าประจำที่มารับซื้อและก็สั่งจองไว้ เฉลี่ยสีละไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อครั้ง ทำให้มีรายได้เสริมมาจุนเจือครอบครัวได้เป็นอย่างดีครับ
เตยที่ว่าเราเอามาปลูกหลายๆนี่แม่ เป็นเตยพันธุ์ใดแม่
จ้ะ พันธุ์เตย พันธุ์หอม เฮ็ดดอกไม้ก็ได้ เฮ็ดขนมก็ได้
ครับ
แม่น เฮ็ดยาก็ได้ เฮ็ดได้ทุกอย่างจ้ะ
โอ้ได้ทุกอย่าง
แม่น เทิงขนมเทิงเฮ็ดดอกไม้
ครับ
จ้ะ
เอาเอาก่อนสิมาปลูกเตยนี่ครับ พื้นที่นี่เฮ็ดหยังมาก่อนแม่
เฮ็ดนาจ้ะ
เป็นเป็นนาข้าวบ่
แม่น เป็นนาข้าว
โอ้เราคิดจั่งใดเราคือได้ปรับเปลี่ยนจากนาข้าวมาเฮ็ดเตยนี่แม่
มัน แต่กี้ปลูกอยู่บ้านบ่จ้ะมันก็มันน้อยบ่พอสิได้ขายพอสิส่งขาก็เลยเออมีพอดีมาซื้อที่นี่ใหม่ก็เลยโอ้มีพื้นที่ปลูกใหม่ตั่วนี่ก็เลยมาปลูก
ครับ อืม ครับ พื้นที่นี่ในการปลูกนี่หลายปานใดแม่
ประมาณไร่กว่านี่ล่ะสองหนองนี่สองมีสองพื้นที่
สองพื้นที่
แม่น
ไร่กว่า
ประมาณไร่กว่า
โอ้ครับเป็นเป็นจั่งใดครับหลังหลังจากที่ว่าปรับเปลี่ยนจากนาข้าวมาเฮ็ดเป็นนาเตยนี่แม่
จ้ะ จ้าก็มีพออั่นก็ได้ลิก็ได้หยังได้ขาย
ครับ
จ้า
อืมครับ
ก็พอได้ใช้ได้ใช้แหมจ้ะใช้
ครับครับ
ได้ใช้ได้สอยเงินได้รายได้ทุกสินจั่งซี้นะได้ว่าได้ทุกมื้อซะ
ครับ ครับ
บ่ได้หลายดอกก็ได้พอได้ใช้
ครับ
จ้า
อืมครับครับในในการปลูกนี่ครับเราเราเฮ็ดจั่งใดเรามีการเตรียมดินเตรียมหยังจั่งใดครับแม่
จ้าเราก็พรวนดิน
พรวนดินก่อนโอ้
ปั้นดินจ้าปั้นดิน
ครับ
จ้าปั้นดินขึ้นแล้วก็ยังว่าดำขึ้นนานี่แหม
โอ้
ดำต้นจ้าต้นน้อยมันน่ะต้นน้อยที่มีรากมาดำ
บัดนี้เอาต้นกล้ามาดำ ครับ อืม
จ้า
ต้นต้นน้อยนี่เราไปซื้อมาหรือว่าจั่งใดแม่
ของเราเองเพราะว่าเราปลูกแล้วมันมีพันธุ์
อ๋อครับครับก็คือเอามาเหน็บ
จ้า มีพันธุ์มาเหน็บมาปลูก
ห่างกันปานใดแม่แต่ละแต่ละกอแต่ละต้นนี่
มันคือระยะคือเราดำนานี่ล่ะ
ครับ
เท่าใดล่ะประมาณศอกหนึ่ง
ครับ
จ้าศอกหนึ่งนี่ล่ะศอกหนึ่งดำ
ศอกหนึ่งศอกหนึ่ง
จ้าลงกับแพเอง
โอ้เราก็ปล่อยได้ติ
แตก จ้าก็แตกแตกขึ้นมาเป็นกอใหญ่แตกต้นน้อยมาอีก
ครับ อืม
สิมักน้ำเตยสิมักน้ำ
อ๋อต้องมีน้ำตลอด
จ้าแล้วเราก็สิหยอดปุ๋ยจักหน่อยยามมันเลี้ยงมาก็หยอดปุ๋ย
ครับ
ฉีดฮอร์โมน
ครับ
จ้า
ถือถือว่าปลูกยากบ่แม่
ก็ก็บ่ถึงกับยาก
ครับ
จ้า
อืมปลูกเทื่อเดียวนี่เก็บได้ตลอดแม่นบ่
แต่ แม่นตลอดเลย
โอ
แต่ว่าถ้าเรามามุงเราก็สิมันก็สิเหลืองเราต้องมุงผ้าสแลม
้ อ๋ออันนี้ก็คือมุงให้เขา
แม่นเราก็ต้องใช้ลงทุนจักหน่อย
ครับ
ช่วยกันแดด
ครับ
คันบ่ใส่นี่คันบ่ใส่มุงผ้าสแลมมันก็สิเหลืองเอ้อเฮ้อจ้า
ปลูกโดนปานใดครับแม่เริ่มได้เก็บเกี่ยวใบนี่
ประมาณห้าหกเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนนี่ล่ะ
หกเดือนเจ็ดเดือน
แม่นส่วนมันสิเราก็มาลิต้นใบนั้นมันออก
ครับ
มันก็บ่งามเราก็ลิไปเราก็จั่งได้ปลูกจั่งได้ลิขายจั่งยาวใบมันจั่งยาว
อืม
ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนนี่ล่ะ
ครับ
จ้า
ครับในการจำหน่ายนี่เราเราส่วนใหญ่นี่เราจำหน่ายเป็นจั่งใดเอาหยังไปจำหน่ายส่วนใดของเขา
แม่น ลิใบ
มีใบ
ลิใบมันแล้วก็ต้นน้อยมันเพิ่นไปมัดดอกไม้ต้นน้อยมัน้
โอ ครับ
จ้าใบใบมันนี่สิทั้งมัดดอกไม้ทั้งเฮ็ดขนม
ส่วน ครับ
จ้าทั้งไปเฮ็ดยา
โอ้ได้ได้ทุกได้หลายอย่าง
แม่นได้ทุกอย่าง ได้หลายอย่าง
ครับอืม
แม่น
เห็นว่าอยู่นี่ก็มีการขายต้นพันธุ์นำติ
ก็ขายอยู่หั้นมีมันหั้งบ่มีเพราะว่ามันตัดต้นน้อยขายประจำใส่สิน
โอ้ตัดต้นไม้ ครับ
<laughs> จ้า
โอ
แม่น้
แต่ว่าก็จำหน่ายไปนำอยู่
แม่นตำใหญ่อยู่หั้นมันพอหั้นมีต้นน้อยนะ
ครับ ครับ
จ้า
การขายนี่ขายจั่งใดขายขายใบขายเป็นจั่งใดครับแม่
ขายเป็นโล
เป็นโลบ่
จ้าโลยี่สิบบาท
โอ้
จ้ะ
ครับ เห็นว่ามียอดสั่งเกือบซุมื้อ
แม่นทุกศีลเริ่มมาเลยศีลลิเหยียบทุกมื้อเลย
ครับ
เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดข้าวลอดช่องช่องพร้อมลอดช่องพร้อมแม่จ้ะ
โอ้ครับ
ขนมแม่ลอดช่องแม่เพิ่นมาเอาไปเฮ็ดจ้ะเพิ่นไปเกี่ยวกับวันศีล
ครับ อ๋อวันศีลนำ
จ้ะ อืมจ้ะแม่นเฮ็ดดอกไม้นำเฮ็ดขนมนำ
เฮ็ดดอกไม้นำ อ๋อ ครับศีลละประมาณจักโลแม่
จ้ะ ร้อยกว่าโลนี่ละ
ร้อยกว่าโล
แม่น
โลละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทสิบห้าบาทแล้วแต่เราสิขายได้
โอ้ครับ
จ้ะแม่น
อืมก็ถือว่าตรงนี้คือรายได้เสริมให้เราอย่างดี
แม่นรายเสริมเฮ็ดนา
ครับ
จ้ารายได้เสริม
อืม
จากเฮ็ดนา
ครับ
จ้ะก็หลายปีแล้วปลูก
โอ
สามปีสี่ปีห้าปีแล้ว
้ หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วจ้ะ
ครับ
อันน้องหนึ่ง มันมีสองหม่อง
มีสองหม้อง
จ้าแม่น
อ๋อ
อันบองเหนียวนี่บ่ทันดอกปงบ่ทันดอกปงลูกค้า
ครับ
<laughs> บ่ทันลูกค้าดอก
ครับ ส่วนส่วนใหญ่ลูกค้านี่มาจากทางใดแม่
สารคามแน่
ครับ
กาฬสินธุ์
ครับ
นี่ละมา
อ๋อมาสั่งไว้
มาสั่งโทรมาสั่งแล้วก็สิมาเอากันเฮาก็รีไว้ท่าสั่งไว้ท่า
ครับ อืมครับ
ใส่ถุงไว้ท่ามันก็มาเอา
ครับอ๋อแทบแทบบ่ได้ไปขายยาก
จ้าทุกศีล บ่เพิ่นมาเอาอยู่กับบ้านเลย
ครับโอ
จ้าแม่น
้ครับ
เฮ็ดใส่ถุงใส่ถุงสั่งไว้ถุงละห้าโลห้าโลเพิ่นก็มาเอาจังซี้
ครับ
จ้าแม่น
อ๋อถือถือว่า
จ้าบ่จ้าดีอยู่บ่ได้ไปส่งดอกบ่ได้ไปหาส่ง
รายได้ดีอยู่ ครับ อืมเฉลี่ยนี่มื้อละจักบาทแม่แต่ละเทื่อนี่
มื้อจักบาทติเฉลี่ยติ
เออเฉลี่ยนี่
มื้อละสองร้อยสองร้อยกว่านี่ละบ่ได้หลายดอกได้ได้
ขายดีนี่แม่นช่วงไหนช่วงวันศีลติ
ส่งวันศีลลิใส่วันศีล
ครับ
จ้าแม่นพุ่นละเขาพรรษาบ่ลังสิพอได้ขายดี
อ๋อ อ๋อขายดี
แม่นก็ขายดีเพราะว่าเขาเจ้าสิไปเขาเขาจำศีลเด้ผู้เฒ่าสิ
ครับ
จำศีลเด้
ครับ
เลยสิขายดี
เอาเผื่อมีพี่น้องสนใจอยากสั่งเรานี่เดะ
เอ้ยสั่งก็สั่งได้จ้า
ครับ มีมีช่องทางการสั่งจั่งใดมีเบอร์โทรบ่แม่
มีจ้าศูนย์แปดแปด
ครับ ครับ
สามห้าสามสี่สี่สอง
ครับ
จ้าบ่ขายแพงหรอกโลละยี่สิบบาทเท่านั้นละ
อืม ครับอืมครับหรือหรืออยากได้หรืออยากได้ต้นพันธุ์เราก็ขายคือกัน
<laughs> ขายอยู่มันคือบ่หลายแถ <laughs> ว่ามาตัดปลาต้นน้อยเฮ็ดดอกไม้ประจำนะ
อ๋อ ครับครับหรือหรือหรืออยากเข้ามาซื้อถึงที่นี่ครับสถานที่ตั้งบ้านใดแม่
จ้า บ้านท่างาม
ครับ
บ้านท่างามตำบลลาดเด้ค่ะบ้านท่างาม
ครับ ครับ
จ้า
ตำบลลาดพัฒนา
แม่นบ้านท่างามอำเภอเมือง
อำเภอเมือง มหาสารคามเนาะ
มหาสารคาม
ครับ